ดีเจภูมิเข้าแจ้งความโดนมิจฉาชีพส่งบัญชีปลอมหลอกเงินบริจาค เรียกว่างานนี้ทำเอาดีเจภูมิภูมิใจ ถึงขั้นปริ้นหัวร้อนออกมาอัดคลิป หลังโดนมิจฉาชีพส่งเลขบัญชีปลอม ลวงหลอกเงินบริจาคที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำนองว่า เนื่องจากเจ้าตัวได้รวบรวมของใช้ส่วนตัวของตนและเพื่อน มาประมูลเพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากโควิด แต่กลับโดนมิจฉาชีพปลอมเป็นเพจของเจ้าตัว หลอกส่งเลขบัญชีปลอมให้ผู้ที่ซื้อสินค้ากับตน ซึ่งงานนี้เจ้าตัวได้เข้าแจ้งความกับสน.บางซื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ดีเจภูมิยังได้เขียนแคปชั่นความรู้สึกไว้อีกว่า พยายามทำบุญช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด ที่ล้มตายกันวันละร้อยๆ คน ยังมีจิตใจต่ำช้า พยายามหลอกลวงเงินบริจาคอีก ติดต่อกลับมา โอนคืนมาแล้วผมจะไม่เอาเรื่อง ถ้ายังพยายามหนีก็ขอให้โชคดีกับสิ่งที่กำลังจะตามมา ฝากแชร์หรือฝาก DM ไปหาคนในภาพอย่างสุภาพ ให้ออกมาชี้แจง เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อยนะครับ แล้วเวลาต่อมาเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงถึงภาพที่ได้ลงไปก่อนหน้านี้ว่า เจ้าของเฟซวิสิทธิชัยได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ ว่าไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าของบัญชีที่ลวงหลอกเงินบริจาค แค่ชื่อคล้ายกันเฉย กราบขออภัยพี่สิทธิชัยด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่ช่วยกันสอบถาม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผู้เสียหายทุกๆ ท่านจะเข้าแจ้งความกับเจ้าของบัญชีที่ถูกใช้ในการแอบอ้างให้คนโอนเงินไป หลายคู่กรณีหลายคดีนะครับ เตรียมตัวเจอกับสิ่งที่กำลังจะตามมา ซึ่งงานนี้แฟนคลับก็ส่งกำลังใจให้ดีเจภูมิตามตัวคนร้ายให้ได้เร็วๆ